สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวสวยนำสาวตายเด้อบัดนี้ได้เวลากินข้าวสวยละมาเบิ่งจ้ะสาวตายย่างหยังหมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง เสือยิ้ม เนื้อเสือยิ้ม ลิ้นหมูเนาะกระเพาะหมูเนี่ยกระเพาะหมูลิ้นหมูสุกแล้วพอดีละมาเด้อบัดนี้ได้เวลากินข้าวสวยละหอมๆแซ่บๆจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวตายจ้ะกับคิมีหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะคิมีหน่อยมากินข้าวเป็นหมู่อีแม่มื้อนี้เพิ่นเฮาก็ตื่นจ้ะสิอารมณ์ดีพุ่นละมื้อนี้เบิ่งส้มเพิ่นนะสไตล์สิอันซอยหอมใส่อันแจ่วขมอ่ำลำดีดีมั้งข้นดีพร้อมใส่ข้าวคั่วหลายๆมีหอมอันหอมป้อมหอมสะระแหน่ไหมมีสะระแหน่เอามานี่เออใส่สะระแหน่ใส่มาอันนี้ใส่กันเพิ่มความหอมอำลำขมอำลำสนุกแต่ว่าคันหอมนี่เขาว่าหยังฮึหอมอื่นหึ่นเนาะบ่มีถ้วยอันแก้วดอกพี่น้องเอ้ยเฮ้ยข้าวฮ้อนๆเก่าแล้วจ้ะควันออกทวนทวนเบิ่งในพี่น้องโอ้ย ตัดอันก่อนเด้อจ้ะบัดเอาอันลิ้นนี่มากมักลิ้นมันกรึบกรึบดีเนาะจ้ะเนาะอันนี้บ่แม่นเนื้อเสือฮ้องไห้เนาะเนื้อสามชั้นเขาเอิ้นเสือยิ้มเป็นหยังคือว่าเสือยิ้มติเนื้อเสือยิ้มเพราะว่ามันบ่แน่นบ่เหนียวจ้ะมันกินง่ายยำบ่ได้ก็ยิ้มเปื่อยๆไปแล้วมันกินง่ายเนาะมันหยวบๆแซ่บ <laughs> บ่ต้องเคี่ยว <laughs> บ่ต้องเคี่ยวหลายมันเถาะบ่คือเนื้อเสือฮ้องไห้เนื้อเสือฮ้องไห้ยำจนเหนียวหลายมันจนเสือไห้พุ่นละไปเขาเอิ้นเนาะมันเหนียวนะเสือฮ้องไห้แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตัดเบิดแต่ยังกินบ่เบิดเนาะ สวย อันเนื้อมันนั่นก่อนเด้อ จ้ะ เบิ่งมันบ่มัน เป็นมันๆมาเลย โอ้ย แซ่บคักจ้ะ ที่ไม่นอนเลยกิน เดี๋ยวมีแป๊บนึง มักเคเลน <laughs> อร่อยไหมคะ มักเคเลนกับแครกเกอร์ ขึ้นมา เพิ่นกินแล้ว กินข้าวสวยแล้วจ้ะ อันนี้ออเดิร์ฟเพิ่น เขาเอิ้นว่า snack ก่อนอาหารแลงเนาะ ว่าตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่าแล้วจ้ะ นกขม ก็แบบ มันปั่นเนี่ย ก็แซ่บ ขมอ่ำล่ำดีปานยัง ลิ้นมันดู หลายเลยไหมล่ะ แค่ถึงขนาด เอาจานมาให้มามีสั่น จับผักจ้ะพี่น้อง โอ้ย ผักแพว สะระแหน่หอมป้อม สลัด โอ้ย มีแต่อัน ผักเข้ากันทั้งนั้น หมูสามชั้น ผัก กระเพาะมัน อันนี้มันมันอ่ะมีแต่มันมันอ่ะ บางอย่างในสไตล์หยับกล้องแต่พี่น้องหยับกล้องมาไกลๆเนาะ แล้วก็ลืมเสียบไมค์ว้าย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะบ่ค่อยมีเสียงเริ่มต้นคลิปเนาะ เสียงบ่ค่อยดีปานใด อร่อยไหมลูก อากาศเย็นจังเลย สิเย็นๆ มันก็แย่ง ผักแพรวนี่เบิดทุกอย่างทุกแนวเลยพี่น้องเอ้ย อยู่อัน ร้านเวียดนาม มาสตงสตอก็ไปซื้ออยู่หั่นล่ะ ไม่ได้ มาแล้วเนี่ย เอาเล่นให้ไปรับ <laughs> ไม่ได้มานี่มา มานี่มาเร็วลูก เอาเร็วๆ อันนี้มันมีเอาวางไว้นะ มาเอาเร็วๆมากะมาเอา อยากว่าให้เขากินเขาอยู่เนาะ มากะมากวนอยู่ไกลๆ <laughs> ย่าน เพิ่นย่านอิหยัง ย่านเต่า ได้ละไปแล้ว <laughs> เอาข้าวเหนียวมาลูก อร่อย หมาพันธุ์นี่ขี้ย้านเด้อ บูลด็อก อังกฤษบูลด็อกว่าซั่น อังกฤษบูลด็อกมันตัวน้อยๆ ตัวบักใหญ่หนึ่ง คนขายหลอกขายให้เด้อ พันธุ์ผสม <laughs> ฮักคือเก่าจ้ะ เปลี่ยนพันธุ์ฮักคือเก่า แม่พันธุ์เพิ่น แม่เพิ่น ตัวน้อยๆ เตี้ยๆ หน้าหยูๆ ตัวน้อยๆ แค่ เบิ่งเพิ่นตัวบักใหญ่หนึ่ง สงสัยได้พันธุ์พ่อ ไปทางพ่อ เสือพ่อแฮงมันเถาะไป อร่อย มาแล้ว ให้กินแล้วพอแล้ว กินแล้วมันสิอ้วนนะพี่น้องเอ้ย ได้กินหนาวมั้ย เวลาไปหาพ่อ ไปหาพ่อไปเร็ว ก็ไป ไปหาพ่อมึงเพิ่น พ่อเพิ่นอันเบิ่งการ์ตูนกับโซอีอะ ครับ แซ่บลิ้นมันจ้ะ น้ำ เออ คือมันเลอ แค่นเขาพี่น้องเอ้ย กินข้าวเบิดเครื่องกล่องแล้วจ้ะ อันนี้กินเนื้อโผล่ๆนะจ๊ะกินข้าวคำหน่อยๆ <laughs> ผมไม่ต้องหมูฮะ มันดูด เพิ่นไม่ชอบเพิ่นก็ดึงดูดเอา กินได้ แซ่บ หมูสามชั้นย่างหอม มันดีขนาดมันหยดหยด มันนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยมึง ดึง โอ้ จับโป๊ะๆในปาก เอาขึ้นกระเพาะมัน ลวกดีกว่า ลวกก็แซ่บอีกแบบนึงนะ โอ้แซ่บ ผักพื้นบ้าน มีแฮงคักกินผักคะทอง ผักแพวเนี่ย ผักกะแยง ผักทองหน้าทองหลัง มีแฮงพี่น้องเอ้ย เซาคิดฮอดบ้าน ว่าอิ่ม <laughs> มันๆ พี่น้อง แล้วอิ่มไว มันเลี่ยนเนาะ มันหมูแหม หาจิ้มใส่ขมๆ มันยัง แทนที่ขมมันสิตัดเลี่ยนอะ แล้วอิ่มไว มันตำส้มเนาะ กินจั่งซี้สาวใต้กินบ่ค่อยได้หลายดอก คันแม่นบักส้มบักแซวมื้อนั้น กินได้หลายอยู่ ก้อยแบบ เฮ้อ <laughs> ข้าวปุ้นมัน โอ้ย กินได้หลายอยู่ เสร็จแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้าบัดเนาะ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณหลายๆ จ้าสำหรับการติดตามจากสู่ผู้สู่คนเด้อ กำลังใจดีๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวใต้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากแหน่ แล้วก็ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายจ้า คิมิบ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย อันนี้ก็มีแต่กิน